สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับนะวันนี้ก็อยู่กันที่หน้าเกมนะครับผม Jack Frost นั่นเองนะครับนะวันนี้ก็มีงบอยู่ที่500 บาทนะครับนะเกมนี้จะเริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเท่านั้นนะครับผมสามารถซื้อ free spin ได้ในราคา75 บาทขั้นต่ำนะครับ นะเดี๋ยวผมจะซื้อใน bet 2 บาทแล้วกันนะครับนะด้วยงบ150 บาทนะครับมาดูกันว่านะครับผมวันนี้นะครับผมจะสามารถปั้นกำไรได้หรือเปล่านะครับนะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะซื้อไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าแบบมีกำไรหน่อยนะครับถ้าสมมติว่าผมซื้อแล้วมีกำไรนะครับผมก็จะซื้อแบบว่าสูงๆไปนะครับนะมาดูกันว่านะครับผมจะสามารถปั้นกำไรจากเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมแบบว่าที่ดูแล้วนะครับผมสนใจนะครับอยากจะสมัครเล่นนะครับผมก็คลิกลิงก์ด้านล่างเข้าไปสมัครกันได้เลยนะครับนะหากใครที่ต้องการนะครับผมโปรโมชั่นนะครับนะไม่ว่าโปร29 ฝาก100นะครับนะเงื่อนไขนะครับผมในการทำ เงื่อนไขในการรับโบนัสนั่นเองนะครับนะฝาก29นะครับเงื่อนไขก็คือนะครับนะคือเล่นได้เฉพาะสล็อตเท่านั้นนะครับนะต้องทำ3เท่านะครับนะทำ3เท่าก็คือนะครับต้องมียอดเล่นนะครับนะ300 บาทขึ้นไปนะครับนะยอดเล่น300นะครับไม่ใช่ยอดเครดิตนะครับนะสามารถถอนได้สูงสุดนะครับผม100 บาทนะครับนะก็เหมือนเพื่อนๆได้เงินฟรีไป71 บาทนั่นเองนะครับนะเพื่อนๆต้องทำ turn 3 turn เนาะนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับผมอยากได้โปรโมชั่นที่มันเยอะกว่านี้นะครับนะก็คือโปรโมชั่นฝาก 100% นั่นเองนะครับนะก็คือนะครับผมฝาก100รับ100นะครับนะเงื่อนไขนะครับผมต้องเล่น5เท่านะครับถอนได้สูงสุด3เท่านั่นเองนะครับนะเพื่อนๆก็มาสอบถามได้เลยนะครับผมอาจจะนะฟังคร่าวๆอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวแอดมินนะครับผมจะอธิบายให้นะครับนะโอเคนะครับตอนนี้ไล่ไปคูณ20แล้วนะครับนะมัวแต่แนะนำโปรนะครับผมไม่ได้ดูหน้าเกมเลยนะครับโอเคนะครับผม มานะครับปั่นไปแค่11ครั้งนะครับนะได้ free spin มา12ปั่นไปแค่1รอบนะครับได้มา20คูณนะครับนะถือว่าดีมากๆเลยนะฮะ นะซื้อไป150 บาทได้มา120 บาทแล้วตอนนี้นะฮะนะครับผมนี่ครับอีก30 บาทก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับนะเอ้ยได้ทุนคืนแล้วนี่นะครับ โอ้โหนะครับแป๊บเดียวเองนะครับตอนนี้ไปที่คูณ20แล้วนะครับนะถ้าแบบเข้าตัวแพงหน่อยนะครับผมบอกเลยว่ากำไรแน่นอนนะฮะ นะหากเพื่อนๆนะครับผมสนใจนะครับก็อย่าลืมไปลองเล่นกันได้นะครับนะหากใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับนะ โอเค64 บาทไปนะครับไปกันต่อนะครับผมตอนนี้นะครับผมทุน500ได้กำไรมา100แล้วนะฮะเราไปต่อเลยนะครับ มาดูกันว่านะครับผมจะเป็นยังไงนะครับคูณ21เข้าไปแล้วนะครับตอนนี้นะฮะโอ้โหคูณ22แล้วตอนนี้นะครับ ได้อยู่นะครับผมก็ได้อยู่นะครับ ไปครับ23คูณ 1.80 สตางค์นะครับนะ มา41 บาทนะครับนะ bet น้อยนะครับผมก็ได้ตาม bet แล้วเนาะนะครับผมถ้าแบบ bet เยอะๆหน่อยนะครับนะสมมติว่าเล่น bet 40 บาทคูณ23นะครับผมบอกเลยว่าเป็นหมื่นแน่นอนนะฮะนะได้เงินหมื่นแน่นอนนะครับผมจับเงินหมื่นได้เลยนะครับนะหากเพื่อนๆนะครับผมที่แบบว่ามีทุนหน่อยนะครับผมก็เปิดสัก300 บาทขึ้นไปนะครับนะจะแบบว่าทำกำไรได้ดีกว่านี้นะครับนะหรือว่าจะเปิด 1,000 บาทนะครับผมมีทุนเยอะๆเปิด100,000ไปเลยนะครับนะเปิด100,000นะครับเล่นได้ 2-3 ล้านนะครับเราก็ถอนให้นะครับนะหากเพื่อนๆสนใจเนาะนะครับผมก็ไปลองเล่นกันได้นะครับผมนะเล่นขำๆนะครับนะปั่นชิวๆนะครับโอเคนะครับผมจบ free spin 12 ครั้งนะครับนะไปที่นะครับ331 บาทนะครับซื้อไปในราคา150 บาทนะครับนะตอนนี้นะครับผมก็ได้มาเป็น600แล้วนะครับนะเดี๋ยวเพิ่มขึ้นไปนะครับซื้อในราคา225 บาทนะครับเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเป็น bet 3 บาทนะครับเมื่อกี้ซื้อในราคา bet 2 บาทนะฮะ ไปครับผมขออนุญาตกินน้ำแป๊บนึงนะครับขออนุญาตดื่มน้ำหน่อยนะครับนะรู้สึกว่าคอแห้งนะฮะ ตอนนี้นะครับไหลไปแล้วนะครับคูณ7แล้วตอนนี้นะครับ เอานะครับผมคูณ8ก็มานะฮะ ไหลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมไปเรื่อยๆนะครับผมมาอีกแล้วนะครับคูณ9แล้วตอนนี้นะครับ คือดีอะนะครับผมคูณ11แล้วตอนนี้นะฮะ11คูณ11นะครับผม นะ ไม่อยากคูณนะครับผมก็รอให้เกมมันรันไปเองแล้วกันนะฮะ มาจะได้เท่าไหร่125 บาทนะครับ โอเคนะครับผมสวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับนะซื้อในราคา225 บาทนะครับมาดูกันว่านะครับผมจะได้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าที่ผมซื้อไปนะครับเอากำไรซื้อแล้วนะครับเพราะว่าทุนของผมมีแค่500 บาทเท่านั้นนะครับนะตอนนี้ก็คือมีกำไรอยู่นะครับไม่ซีเรียสเลยนะครับคือเล่นแบบชิวๆไปนะฮะ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับนะ ไปครับ ไปนะครับ เหลือครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับผมจบ free spin ไปนะครับผมรอบนี้เราขาดทุนนะครับขาดทุนไป100กว่าบาทนะครับนะไม่เป็นไรนะครับผมนะยังแบบว่าซื้อต่อได้นะครับผมไปในคา bet 2 บาทแล้วกันนะครับนะทุนน้อยนะครับผมเก็บไปนะครับไล่ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบนะครับผมอย่าเพิ่งรีบนะฮะนะหากเพื่อนๆมีทุน300ลองซื้อ bet สัก300ดูนะครับนะ bet 300จะซื้อในราคาใน bet 4 บาทนะครับนะจะซื้อขั้นต่ำ300 บาทนะครับเพื่อนๆก็ไปลองซื้อกันได้นะครับ เกมนี้นะครับผมเวลาเข้านะครับผมคือแบบดีอยู่นะครับนะดีกว่าเกม KO ด้วยซ้ำนะครับนะก็คือเกม KO มันต้องแบบว่าสุ่มตัวคูณแบบให้มันเพิ่มทีละ2ทีละ3ทีละ4เนาะนะครับเกมนี้มันไม่ต้องเลยนะครับนะมันจะมีฟีเจอร์เพิ่มตัวคูณแล้วก็เพิ่มตัว free spin ได้ด้วยนะครับนะ KO มันเพิ่มไม่ได้นะครับแล้วก็รายการจ่ายในเกมนี้ก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ นะแพงกว่า KO ด้วยซ้ำอ่ะนะครับผมว่านะครับนะในความคิดผมนะครับ นะเกม KO อาจจะแตกยากกว่าเกม Jack Frost นิดนึงนะครับแต่ว่า Jack Frost ก็แตกยากอยู่เหมือนกันนะครับผมเวลามันไม่แตกมันก็ไม่แตกเลยนะครับ นะเนี่ยอย่างที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับผมมันไม่แตกเลยนะครับ นะโอเคซื้อในราคา5 บาท นะครับ335 บาทนะครับมาดูกันว่านะครับนะ เอาแบบว่าทุ่มสุดตัวเลยนะครับเหลือทุนอยู่ที่82 บาทเท่านั้นนะครับ มานะครับ โอเคได้อยู่นะครับได้ไปต่ออยู่นะครับ คูณ4แล้วตอนนี้ ไหลไปต่อไหมโอ้โหไม่ต่อนะครับ4คูณ9นะครับผม36 4 9 36นะฮะ มา โอ้โห นะครับ11คูณ4ไปนะครับ44 บาทนะครับ ไปกันต่อนะครับผมเหลือตั้ง5รอบอ่ะนะครับผมดีไม่ดีได้บวก free spin เพิ่มอีกนะครับนะ free spin มาบวกเพิ่มนะครับผมกำไรแน่นอนนะฮะ มา ได้อยู่นะครับผม นั่นแหละนะครับผมคูณ6คูณ7ไปนะครับคูณ8มานั่นแหละครับผมคูณ9ไปแล้วตอนนี้ เอาไปเรื่อยๆครับไหลไปเรื่อยๆนะครับ นะนี่นะครับผมดีไม่ดีได้บวก free spin เพิ่มนะครับนะจาก1ตีกลับขึ้นไป10เลยก็ได้นะครับผมนะเวลา free spin มันแจกนะครับนี่นะครับนะพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับนะตีกลับขึ้นมาเป็น3 free spin แล้วนะครับโอ้โหมาอีกแล้วนะครับ4 free spin น่ะทุกคน เอาดินะครับเอา5นะครับผมโอ้โหมาอีกแล้วนะครับยังไงกันครับเนี่ยนะครับ โอ้โหนะครับพูดยังไม่ทันขาดคำเลยตอนนี้ตัวคิวไปที่37ตัวแล้ว41ตัวแล้วนะครับ โอ้โหมาอีกแล้วนะครับคูณ18ไปนะครับ เห็นไหมนะครับนะเวลามันเข้ามันก็เข้าจริงๆนะครับเกมนี้นะฮะโอเคนะครับ19คูณ45ไปนะครับนะเห็นไหมยิ่ง bet สูงนะครับตัวคูณขึ้นมาสูงนะครับนะโอกาสที่แบบว่าจะได้เงินเยอะๆนะครับผมมันก็มีมากกว่านะครับนะเพื่อนๆก็ลองไปคิดเอานะครับผมจะเล่นทุน100บาทหรือว่าจะเอาโปร100บาทนะครับนะได้200หรือว่าเพื่อนๆฝาก300นะครับผมได้อีก นะฝาก300ได้300เป็น600นะครับนะทำ5เท่าถอนได้3นะครับนะเงื่อนไขเพื่อนๆมาสอบถามได้นะครับโอเคได้มา855บาทนะครับจากที่เกือบจะหมดแล้วนะครับกะจากที่เกือบจะคิดไว้แล้วว่ามันต้องไม่ได้อะรอบนี้นะครับนะอยู่ๆก็เข้าเฉยอะนะครับเห็นไหมนะครับนะเกมนี้มันจะแจกแบบนี้แหละนะครับผม นะข้อดีของเกมนี้นะครับนะมันจะแจก free spin นั่นเองนะครับโอเค17คูณ19ไปนะครับได้ตัวแจ็คฟอสมา2ตัวนะครับนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับถ้าตัวแจ็คฟอสไหลอ่ะนะครับ บอกเลยนะครับผมคูณ19นี่ไม่น้อยนะครับนะคูณ19นี่กำไรไม่น้อยเหมือนกันนะครับผมนะ bet 5บาทนะทุกคนนะครับนะก็ bet สูงกว่า2บาท3บาทที่ผมซื้อไปรอบแรก2รอบแรกเนาะนะครับ โอเคนะครับผมได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะครับผมได้มา332นะครับโอเคนะครับผมจบ free spin ไปนะครับนะตอนนี้นะครับทุน500ก็ได้กำไรมาพอสมควรนะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับไม่ได้น้อยเกินไปนะครับนะก็ถือว่าพอประมาณนะครับนะกลางๆกลางๆนะครับหากเพื่อนๆอยากเล่นนะครับก็คลิกเข้าไปเล่นกันนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย